ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการพิมพ์ใบปิดวันนะครับ พิมพ์ใบสรุปยอดวันนะครับ ซึ่งอันนี้มันอยู่ในฟังก์ชันของคำของฟังก์ชันกะนะครับกอไก่สระอะกะ นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดใช้ฟังก์ชันนี้เราจะไม่สามารถพิมพ์ใบปิดวันได้ ใบสรุปยอดวันนั่นแหละนะครับ โอเค เราก็ไปเปิดก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ระบบหลังร้านนั่นเอง เสร็จแล้วเข้าเมนูการตั้งค่าครับ อยู่ในส่วนคุณสมบัติเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยกะเนี่ย เปิดมันนะครับ ปกติมันจะปิดไว้เราเปิดมัน เปิดโอเคแล้วก็บันทึก เรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้ลองสลับไปเข้าแอปนะครับ อ่าถ้าอันนี้ยังยังไม่มานะ กรณีเราไปตั้งค่าอะไรหลังร้านแล้วมันไม่โผล่มาเนี่ย อันดับแรกถ้าเราลองกดซิงก์ก่อนจุดๆๆเราซิงก์ อ่าไม่มาอีกอ่าเคลียร์แอปนะ เคลียร์แอปทิ้งไปเลย เราเข้าใหม่ ซึ่งเมื่อเมื่อเราเปิดใช้กะนี่มันต้องมีหน้านี้โผล่มานะครับ เป็นการเปิดกะก่อน ก็คือเริ่มเริ่มเปิดร้านนั่นแหละนะครับนี่ถ้าเราไม่เปิดกะมันก็จะเข้าไปขายของไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค หน้านี้ทำยังไงแล้วก็กดเปิดไปเลย ตรงนี้เป็นการป้อนเงินสดเริ่มต้นนะครับ ในที่นี้ก็เป็นพวกเงินทอนนั่นแหละ ว่าเรามีเงินสดเริ่มต้นในการขายเท่าไหร่ เช่น สองพัน บาท ใส่ไป สองพัน นะครับ เปิดกะ นี่มันถึงจะมีหน้าขายนะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการขายของไปเลย ผมขอขาย กดขาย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 ไป ขายไปขาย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  อ่า โอเค สมมติว่าเราขายของมา ปิดร้านแล้วนะ เราก็ต้องปิดกะด้วยนะครับ โดยการปิดกะก็คืออยู่มันจะมีเมนูหนึ่งโผล่มาเนี่ย เมนูกะเมื่อก่อนไม่มี เมื่อเราเปิดใช้ฟังก์ชันกะ มันก็จะมีเมนูกะขึ้นมา ปิดกะก็เข้าไปที่กะเลย นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะบอกว่า มันก็จะอธิบายว่า เราได้ป้อนเงินสดเริ่มต้น สองพัน บาท แล้ววันนี้ขายของเป็นเงินสดได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท รวมรวมเงินในลิ้นชักที่ต้องได้เนี่ยก็คือ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ นี่ถ้าเราจะปิดกะ ก็กดคำว่าปิดกะ แล้วตรงเนี้ยถ้าเราต่อลิ้นชักไว้นะ ลิ้นชักมันจะเด้งให้เรานับเงินนะครับ ช่องนี้เราต้องกรอกเงินที่เรานับได้จริงๆนะครับ เข้ามาในนี้ ถ้ามันขาดมันเหลือเงี้ยมันก็จะบอกว่าเกินเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่นะฮะในที่นี้ผมนับได้พอดีเลย สองสองเจ็ดสี่เจ็ด นะ แล้วก็คำว่าพิมพ์รายงานตรงนี้สำคัญนะครับ พิมพ์รายงานให้เลื่อนเปิดไปสีเขียวด้วยนะครับ เพราะเราจะพิมพ์ออกมาด้วย แล้วกดปิดกะไปเลย ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นี่ มันจะพิมพ์ใบใบหนึ่งออกมานะครับ ที่เครื่องพิมพ์ อ่า อันนี้แหละ เป็นใบ ปิด ปิดวัน นี่ มันจะเป็นเขียนว่ารายงานการเข้ากะ นะครับ เงินสดเริ่มต้น สองพัน ขายด้วยเงินขายเป็นเงินสด สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท รวมแล้วต้องได้เท่านี้นะฮะ มีการคืนเงิน มีการให้ส่วนลดไหม มันจะบอกหมดนะครับ หรือมีการขายของด้วย การโอนเงิน การใช้บัตรอะไรเงี้ย มันจะอธิบายนะครับ ในเนี้ยจะเป็นการจะแจ้งยอดที่เป็นเงินสดเท่านั้นนะ ไอ้พวกที่ไม่ใช่เงินสดอ่ะ มันจะไม่อยู่ในนี้นะครับผม อ่า เท่านี้เลย เมื่อปิดกะไปแล้วนะครับ อ่า สมมติว่าผมออกแอปไปเลย เข้าใหม่เนี่ย เราก็จะเจอหน้าเปิดกะอีกทีหนึ่ง ซึ่งเมื่อปิดกะไปแล้วเนี่ย การปิดกะของเขาเนี่ยไม่ได้นับว่าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งกะอะไรนะ คือมันนับว่ากดเปิดเมื่อไหร่กดปิดเมื่อไหร่ก็คือนับเป็นหนึ่งกะนะฮะ กดเปิดไป ใส่ศูนย์บาทก็ได้นะ เปิดกะไป ซึ่งจะมี รายงานตัวหนึ่งโผล่ออกมาครับ คือรายงานกะ refresh มันจะอยู่ที่ระบบหลังร้านนะครับ รายงานตัวนี้ อ่า อีกเรื่องหนึ่งใบเนี้ยสามารถพิมพ์ได้ครั้งเดียวนะ ไม่สามารถเข้าไปพิมพ์ย้อนหลังได้นะครับ พิมพ์แล้วพิมพ์เลย ทำได้ครั้งเดียวนะครับ โอเค เรามาดูเมนูรายงาน จะมีรายงานตัวหนึ่งโผล่ออกมานะครับ ชื่อว่ากะนะครับ อันสุดท้ายเลย เนี่ย มันก็จะบอกว่า ตั้งแต่วันที่นี้เท่านี้มีการเปิดปิดกะ อะไรกันบ้างนะครับ ในที่นี้ก็เปิด วันที่สิบ ตอนบ่ายสองยี่สิบสองนาที แล้วก็ปิด บ่ายสองยี่สิบสามนาที นาทีเดียว เนี่ย เราขายได้เท่านี้ เราสามารถจิ้มไปดูได้ มันจะมีใบที่หน้าตาเหมือนเราปริ้นออกมานะโผล่มาตรงข้างขวามือเป็นตัวอย่างนะฮะ แต่เราไม่สามารถจะพิมพ์ใบนี้ออกมาได้ซ้ำนะครับ ถ้าพิมพ์ได้ครั้งเดียว นะ โอเค การใช้งานกะ แล้วก็พิมพ์ใบใบปิดวันก็ประมาณนี้นะครับผม ลองใช้ดูนะครับ